คดีนี้ก็เช่นเดียวกัน อยู่ๆคุณบอกคุณถอดทิ้งมาแล้วบ้านหรูกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับนาฬิกาหรูรถหรู นะครับทุกอย่างคือคุณทำเพื่อชาติแล้วก็คุณทำเพื่อนะครับ ประโยชน์ของประเทศชาติโดยการแฉเพื่อชาติ ผมว่า คุณต้อง พูดความจริงต่อสังคมนะเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับผมถามว่าวันนี้ แล้วก็ให้พนักงาน พนักงานสอบสวนเนี่ยของเตาปูนส่งไปยังปปช.แล้วก็จะดูว่าปปช.จะส่งสำนวนคืนกลับมาให้พนักงานสอบสวนเตาปูนหรือนะครับบัญชีที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันทั้งหมดเนี่ยนะครับให้กับพนักงานสอบสวนกลับไปทำหรือปปช.จะทำเองนะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องที่คุณต้องบอกความจริงต่อประชาชนนะครับไม่ใช่คุณมาบอกว่าตำรวจนะครับไม่ทำให้คุณเอาหลักฐานมาให้เขาแล้วทำไม่ได้ชิงหมาเกิดไม่ใช่ครับคุณต้องพูดความจริงต่อพี่น้องประชาชนว่าคุณเนี่ยนะครับนะเอาหลักฐานไปให้เขาแล้วแต่คุณน่ะนะครับเอาตัวไอ้โจกับเอาพิมพิไลเนี่ยไปให้การเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องของการเรียกรับสินบน ไม่ใช่ว่า เอาเงินมาจากเว็บพนันแต่เป็นการลักษณะคือ ให้สินบนต่อเจ้าพนักงานนะครับ ตำรวจเตาปูนเนี่ยเขาจึงต้องส่งสำนวนที่คุณไปร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยไปยังปปช.นะครับพรุ่งนี้คุณไปเขาก็ต้องแจ้งคุณอย่างนี้คุณต้องพูดความจริงนะครับนะ ไม่ใช่ว่า คุณจะมาบอกประชาชนว่าเอาหลักฐานมาให้ตำรวจทั้งเตาปูนทั้งปวป.แล้วนะครับตำรวจไม่ทำให้คุณคุณก็เลยออกมาบอกว่าตำรวจแบบนี้ก็ชิงหมาเกิดผมว่าไม่ใช่นะครับคุณพูดไม่จริงนะคุณต้องพูดตรงๆเพราะคุณอย่ามาใช้วาทกรรมนะครับวาทกรรมเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่า คุณนะครับนะ มาใช้คำพูดดูสวยหรูตั้งแต่คดี น้องชมพู่นะครับที่บอกว่าถ้าลุงพลผิดนะคุณจะบอกว่าไงนะครับคุณเคยพูดไว้ว่ายังไง สอง คดีถุงเงินคุณชูวิทย์6 ล้านบาทคุณเคยพูดยังไงแล้ววันนี้คุณหลบหน้าไปได้ยังไงนะตอนที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉคุณนะ คดีนี้ก็เช่นเดียวกัน อยู่ๆคุณบอกคุณถอดทิ้งมาแล้วบ้านหรูกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับนาฬิกาหรูรถหรู นะครับทุกอย่างคือคุณทำเพื่อชาติแล้วก็คุณทำเพื่อนะครับ ประโยชน์ของประเทศชาติโดยการแฉเพื่อชาติ ผมว่า คุณต้อง พูดความจริงต่อสังคมนะเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับผมถามว่าวันนี้ คุณบอกว่าผมไม่ทำอะไรไม่ใช่นะครับ ผมไม่ได้ถือกระดาษแผ่นเดียวนะ ผมให้คุณแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เต็มที่ ผมบอกแล้วว่าผมไม่ขัดขวางคุณเลยคุณจะเป็นแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรก็แล้วแต่คุณทำได้เลยทนายตั้มนะครับคุณจะไป เอาเอกสารจากไหนมาคุณจะไป show off นะครับคุณจะเปิดโปงบิ๊กต่อเปิดโปงบิ๊กโจ๊กเปิดโปงส่วยทำได้เลยครับนะคุณทำได้เต็มที่แต่คุณต้องพูดความจริงต่อประชาชนไม่ใช่เชิญสื่อมวลชนไปทำแล้วสร้างวาทกรรมในการใส่เสื้อทนายประชาชนนะครับหรือนะครับทำเพื่อชาติ หรือบอกว่าทุกอย่างคือนะ จะกลับมาเป็น คนที่เคยลืมตัวผมว่าไม่ใช่ฮะ ภาพที่คุณใส่แบรนด์เนมนะครับเข็มขัดเส้นหนึ่งหลายแสนนะกระเป๋ากางเกงรถหรู นะครับทุกอย่างภาพมันยังติดตาผมอยู่ยังติดตาพี่น้องประชาชนอยู่นะครับคุณจะพูดยังไงดูสวยหรูยังไงก็ได้ว่าเป็นทนายประชาชนนะครับทำเพื่อชาติบ้านเมืองแต่ผมเชื่อว่าคนส่วนมากจะไม่เชื่อคุณหรอกเพราะว่า ภาพที่คุณใส่เสื้อเนี่ยนะครับ มันเป็นภาพที่ ในอดีตเนี่ยนะครับเคยอาจจะมีคนที่เชื่อคุณแต่ปัจจุบันเนี่ยผมว่าพี่น้องประชาชนหูตาสว่าง แล้วก็สิ่งที่คุณกำลังพูดออกมานะครับตลอดเวลาที่คุณมาแสดงเรื่องของบิ๊กต่อก็ดีเรื่องของใครกับใครก็ดีเนี่ยในการแฉเพื่อชาติเนี่ยนะครับนะ เอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดมั่ง คุณจะได้รู้ว่า ใครกันแน่ ที่เอาความจริงมาเปิดเผย ใครกันแน่ ที่ทำเพื่อชาติบ้านเมืองนะครับนะ คุณไปพบใคร นะครับ ที่ไหนเราก็รู้นะครับนะ คุณไปพบ หาผู้ใหญ่คนไหนเราก็รู้ไม่ใช่เราไม่รู้นะครับนะไม่ใช่เราไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไรนะครับ นะ วันหนึ่ง คุณจะได้รู้เองว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะครับ คุณบอกคุณทำเพื่อชาติ เดี๋ยวเราจะมีการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า คุณทำเพื่อชาติ หรือคุณทำเพื่อตัวคุณเองนะครับ วันนี้เนี่ยนะ คุณก็เหมือนกับคนที่ไม่มีเสาหลัก ที่จะมาเป็นเกราะคุ้มกันคุณอีกแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยคุณมีบิ๊กโจ๊กเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้าน ไปไหนคุณก็อ้างบิ๊กโจ๊กนะคุณก็บอกบิ๊กโจ๊ก สนิทกันนะครับนะครับอย่างที่บอกครับว่า ผม ไม่ทำเหมือนคุณหรอกนะครับนะ ผมบอกแล้วว่าถ้าบิ๊กต่อทำผิด ให้คุณตรวจสอบได้เต็มที่นะครับ ผมไม่เคยห้ามนะ บิ๊กต่อหรือครอบครัวทำผิดก็ต้องรับสภาพ ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายนะ บิ๊กโจ๊กทำผิด นะครับก็ต้องว่าไปตามกฎหมายไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย แต่ผมบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่า คนหนึ่งในชุดของบิ๊กโจ๊กที่ถูกดำเนินคดี ชื่อพลตำรวจตรีนำเกียรตินะครับ นะ ผมยืนยันว่าคนนี้เป็นคนดีแล้วก็เป็นคนที่ ทำงานอาจจะไม่ถูกใจบางคนที่ ใช้เทคนิคในการที่เวลาสอบสวนอาจจะใช้คำพูดที่ พูดง่ายว่าเหมือนลักษณะคือขู่อะแต่มันเป็นเทคนิคของการสอบสวนของเขาแต่การรับเงินของเขาเนี่ยที่มีการรับจากบัญชีม้าจำนวน 450,000 บาทเนี่ยนะครับที่โอนมาเดือนละ 50,000 เนี่ย ผมในฐานะที่ผมรู้จักกับนำเกียรติเนี่ยนะพลตำรวจตรีนำเกียรติเนี่ยผมยืนยันได้ว่าผมยินดีเป็นพยานให้กับนำเกียรติในชั้นสอบสวนก็ดีหรือในชั้นศาลก็ดีว่า พลตำรวจตรีนำเกียรติ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับเงินบัญชีม้าและรู้มาก่อนว่ามีการรับเงินจากบัญชีม้าผมยืนยันว่าไม่มีทางเพราะว่า นำเกียรติทำคดีกับผมมาหลายคดีมีโอกาสได้เงินได้ทองจำนวนมาก ได้มากกว่า 450,000 ด้วยซ้ำไปเพราะคดีที่นำเกียรติทำกับผมเนี่ยเป็นคดีคนรวยไม่ได้คนจนนะครับสามารถ นะครับเอาเงินจากผู้ต้องหาที่เป็นคนรวยนะครับและเป็นคดีฆ่าคนตายด้วยนะครับนะและคดีที่มีคนตายด้วยสามารถเรียกเงินได้ไม่ต่ำกว่าล้านบาทด้วยซ้ำไปต่อคนรวยเนี่ย เขาก็ไม่เคยเอาแม้แต่บาทเดียวนะครับนะเขาทำหน้าที่อย่างเต็มที่สมบูรณ์แบบ ดังนั้น ผมยืนยันนะครับว่า ในการดำเนินคดีกับพลตำรวจตรีนำเกียรติเนี่ย ผมบอกผู้ใหญ่ทุกคนว่า เชื่อผมว่านำเกียรติเขาไม่ได้ทำผิด แต่คนอื่นเนี่ย ผมบอกให้เลยว่าทำผิด นะ แต่ทุกอย่างคือเขาก็มีสิทธิ์ที่ต้องไปดีแคร์ ว่าเขารู้หรือไม่ว่ามีการรับเงินบัญชีม้า และมีการโอนต่อไปไหม แต่สิ่งหนึ่งก็ตามนะครับ ผมอยากจะบอกว่า เราจะมีการเปิดเผยเร็วๆนี้นะครับ ซึ่ง ผมจะมีการเปิดหลักฐานสำคัญ นะครับ ที่ให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศตาสว่าง ครับนะ ให้คนพี่น้องประชาชนคนไทยตาสว่าง แล้วได้เห็นของจริง ได้เห็นภาพ ได้เห็นหลักฐาน ได้เห็นพยานนะครับ ยืนยันด้วยนิติวิทยาศาสตร์ ยืนยันด้วยของจริง นะครับว่า ผู้ใดก็ตามที่ทุจริตต่อหน้าที่ ต้องถูกเปิดเผย และเราจะมีการดำเนินคดีในข้อหาหนัก ถึง5ข้อหา นะครับ ในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ เราได้ทำหนังสือ ที่จะมีการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีที่ปปช.เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่วันเวลาที่เราจะมีการกำหนดที่จะมีการแถลงข่าวเท่านั้นเอง เพราะเนื่องจากว่า ในขณะนี้ เราเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีการแสดง เต็มที่นะครับแสดงละครหรือแสดงอะไรก็แล้วแต่อย่างเต็มที่โดยไม่มีการขัดขวาง นะครับคุณจะไปตรวจสอบใครก็ทำได้เต็มที่เราไม่มีการ นะครับขัดขวางหรือไป ดำเนินการอย่างไรนะครับนะแต่ผมอยากจะบอกว่า วันนี้เรื่องสุดท้ายที่ผมจะพูดเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของบุคคลที่3ที่มีการวางหมากยึดอำนาจ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ จากดีลลับเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา ผมบอกแล้วว่า มีบุคคลกลุ่มหนึ่ง ได้ไปที่บ้านจันทร์สองล่านะครับนะ ไปพบกับคุณทักษิณชินวัตร หลังจากนั้นอีก2 วัน มีการย้าย พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ไปประจำที่สำนักนายกนะครับ แล้วก็มีการแต่งตั้ง รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรขึ้นมารักษาการ จากวันที่ 18 มีนาคมเป็นต้นมา จนถึงวันนี้นะครับ กระบวนการที่มีการดำเนินการมาทั้งสิ้น เหมือนมีการถูกวางไว้เป็น step step เป็นขั้นเป็นตอน โดยมีการวางระบบกันเป็นช่วงๆนะครับ ตั้งแต่ นะครับ นะ มีการ ต้องการให้ทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจต่อศักดิ์สุขวิมลหรือพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานนะครับ ไม่ให้มีอำนาจอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับนะโดยไม่ให้ทั้งสองคนเนี่ย มีอำนาจ อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยนำมาเขาเรียกว่านำมาขัง คู่อยู่ที่สำนักนายกรัฐมนตรี ต่อมา ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนพี่น้องข้าราชการตำรวจทั้งประเทศว่าการทำของบุคคลทั้งสองไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจ